แรงสัตว์
อุ้ยเหี้ย เหี้ย
มงพื้น
แมนไหวปะ
แมน ตึง
ต้องมึงแล้ววะ
เหี้ยวิ่งเร็วจังไว้สัตว์
เดี๋ยวฟอส
โอ้โหแม่มาไม่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอากูเพื่อน <laughs> มันเอามึงเหรอ
เอ้า ไอ้เหี้ย กูทำอะไรเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแมน
ใช่
ควายกระจอกไอ้เหี้ย
ขึ้นมาดิ
เอ้ยเอ้า what the fuck อะไรวะเนี่ย
สเต็ป
เฮ้ยมีคนมาแมนมีคนมา
วิ่งดิรอเหี้ยอะไร
ชิบหายละ ไหวปะวะไหวปะวะ อ่ะฮะ อะไรวะเนี่ย
เลี้ยวรถ
เลี้ยวเลย
เธอมากับรถแรง พกเพื่อนมาด้วยเหรอพกเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ย
มังกร
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆก็ไง
พกเพื่อนมาด้วยเหรอไอ้โอ้ย
เอออาเฟียวิ่งไล่เลย
แม่งแฝดสองเลยเหรอ
ไหนเต็มสมัยนะ ไหนสมัยเอาไม่มีเหรอโอ้โหเอาดิได้เออ
โอ้ไม่มีเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตาย
ไปเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
มึงกูว่านะที่กูพูดว่าตั้งแต่ต้นเกมว่าบอกว่ายิงดึงคีบอะคือดึงคีบแม่นจริง
อย่างว่าไม่มีโมโหกันบ้างอะใช่แต่เจอโดดเข้าไปกับชิดตัวแล้วเราออกสีแดงกัน 4 คนคืออะไรวะตรวจ4
เออ
คนอะ ตรวจลิงเหรอ
โอ้โห
เหี้ยกูนึกว่าเล่นเองเจอไอ้ปุ๋ยเหี้ยมึงออก
แย่เลย
ตรวจมากัน 4 คนสัตว์
สิ่งดำ
โอ้ยเหี้ย
คูณสอง สิ่งดำคูณสอง
คูณ2เวลามึงครึบเลย แม็กก็จะตายเหมือนกันโอ้ย
เฮ้ย
แม็กก็จะตายเหมือนกันโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรมันบินมาวะไอ้
ตัวเหี้ยอะไรบินผ่านวะ เหี้ย อยากโดนเดบัสเซีย
อารอนนะเนี่ย
อยากโดนจังเลย อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยจัดไม่ได้
โยนเกมโยนเกมเลย
ยังไม่ได้ท้าเลย เหี้ยมันหิวจัดเลย เมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อนใช่ใช่ไหม
แผนสูตร
อ๋อเป็นสูตร
เดี๋ยวเริ่มยังอ่ะ
โอ้โห
เกมเริ่มแล้ว <laughs> จอฟ้าชัวร์เลย
Windows Update ไอ้เหี้ย
โอเค
จริงจังไหมเนี่ย
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป คลิปออกยังอ่ะ
ยัง
ยัง
Windows Update
เรียบร้อย Windows Update
นึกว่าแบบคุยกับแฟน
มีอะไรพวกเดินเฉยๆมึงแฟดกันทำไม
ไปดึงไหม
ไม่มีมีแต่เงี้ย
กลัวแบ็ค กลัวเหี้ย แบ็คมาก
โอ้โหโดนเหรอ <laughs> hitbox ไม่โดนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
แม่ง hitbox โคตรขี้โม้ว่ะไอ้เหี้ยเลี้ยวไปดึงเฉย
เห็นใช่ไหม
มันตัดเลือดละมันตัดเลือดละ
โอ้ย
เพื่อนแบดดิ่งแบดดึงมา
เอ้า ก็นึกว่าจะเดินไปนู่นต่อ
แบดดึงมา
ไปกูไป
โอ้
ต่อย
โอ้โหได้ตัวได้คนไม่ได้
อุ้ยนอนน่ารักอุ้ย นอนน่ารักอุ้ย เฮ้ยกู
วิ่งอยู่วิ่งอยู่อู้ตัวกระเปียกไอ้เหี้ย
เอายัง
อะไรแม่น้ำ
นำเลยเพื่อนถ้าเพื่อนไม่
เจอแล้ว
เฮ้ย
เจอแล้ว
เฮ้ย
ดึงไม่ใกล้เคียงด้วยแม่ง ไม่ตรง
มันแปดไม่โดนอยู่แล้ว
จริงถ้ามันไม่แปดมันก็ไม่โดนเว้ย เพราะมันเฉียงตัว
แอะ เอาเลย
โอ้ยตายแล้ว ใครไม่มานะ
เดียว วิ่งเลย โคตรแม่น
ไ
อ้เหี้ยโคตรแม่นดักแฟด
อยากแบบตื่นมาพรุ่งนี้แล้วมีสักพันล้านเลยได้ปะเฮียกูออกกูเลิกเรียนเลยกูลาออก
ใครคอน
อย่างแรกที่มึงจะทำอะไรถ้าเกิดมึงมีพันล้านอย่างแรกที่มึงจะทำคือทำอะไรวะ
คอนเลยเหรอ
มึงว่ามึงจะทำอะไร
บาสเอาไงดี
กูจะใช้หนี้ให้พ่อให้แม่หมดก่อน
โอ้ยโอ้โหเฮียมาแนวมึงเข้าดราม่าทำไมเนี่ย มึงดราม่าทำไมเนี่ย
ดึงดราม่าทำไมวะเพื่อนรักเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
กูเลย เข้าฮานเลยเมื่อกี้
โด
ไอ้เฮียพูดแบบนี้กูไปต่อไม่เป็นเลยสัตว์
ไม่คือ
เอาสักกูซึ้งเลย
เอาไปช่วย
ลองดูลอง ต่อมา
ทำ damage ได้แค่เนี้ย
เอาดิ เพื่อนเอาเวลาก่อนได้ปะ
เฮ้ยพ่อมา พ่อมา
โลให้เออ เอาดิเอาดิร้องให้ร้องให้ร้องให้ถอยไป
สวยสวย
แล้วไอ้เหี้ยอะไรมันตามกูมา
ใครไปใครไปมึงเดินใครไปมึงเดินใครไปใครไป เออเดี๋ยวชนมาหากูเฉยเลยไม่พูดเหี้ยเลย What the fuck
โคตรโทษ
ไม่ชนหนีไงชน
เฮ้ย
เนี่ย
หนี
กูเข้าใจว่าชนหนีแต่บอกกูสักนี้เนี่ย
โทษทีเพื่อน
ไอ้เหี้ยชนมาหากูเฉยเลยงง
เอ้ยจังหวะเอ้ยต่ออะไรของมึง
เพื่อนชินแล้วอะไรยังไม่ชินโทษ
ช็อกเลยสัตว์
ทุกคนชินหมดแล้วอะไรนายมือใหม่สินะ
กูเกือบช็อกด้วย
คือตอนแรกไอ้ต่อก็อยู่นี่ไงก็อยู่นี่ไงแมนก็ยืนนัว